วันนี้เรางดบิน มากินกันนะครับ ที่ Wisdom Wisdom Buffet Future Park รังสิต หัวละ เอาแค่หัวละแค่ เก้าเก้าเก้า บวกบวกบวก แค่นี้พอนะ ราคาสุทธิก็ พันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบหก บาทเน็ตนะครับ รายการอาหารนี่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 
นู่นพันหกพันร้อยเจ็ดสิบหก
รายการอาหารตามนี้นะ ข้างล่างนี้ดิ <laughs> ข้างบนไม่ได้ใช่ไหมต้องข้างล่างนี้ลงมา เดี๋ยวเข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ การสั่งอาหารต้องสั่งผ่าน
ถ้าเอามาสามนะ
แท็บเล็ต มันเป็นซูชิไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ซาซิมิ
ใช่ เอาสองก็พอคนละชิ้น
เออสองก็พอแล้ว
อ๋อไปจะดูอันนี้อาหารญี่ปุ่น อาหาร เมนูโปรโมชั่น อาหารอินเดีย วากิวแฮมเบอร์กซอสซัมบาร่า
เออ ไอ้ลิ้นวัว
ส
สั่งยัง
สตูลิ้นวัว
เออ
สเวททัฟเฟิลไหม
เอาเอาเอา
กินด้วย อยู่ไหนวะ
แปดสิบ แล้วถอดสายได้
เอาเลือกไปเรื่อยๆ เซตแรกเป็นอะไรเนี่ยเนี่ย
จักช้า
ปลาไหลกับ อะไรก็ไม่รู้
มากินปลาไหลสองอย่าง
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอาคนละชิ้นอย่างละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไหลสองอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปลาไหล
มันปูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันปูแล้วก็ตามมาด้วย
ซาซิมิ
ซาชิมิแซลมอน
แซลมอนกับ ปลาหมึก
แล้วก็หมึกยักษ์ด้วยใช่ไหม ญี่ปุ่นใช่ไหมหอยนางรมญี่ปุ่น
นี่หอยไทยน่าจะ
มีหอยไทยด้วย แล้วก็นี้อะไรนะ วากิวเหรอ
เออใช่
ซาซิมิวากิว
ใช่ใช่วากิว
แล้วก็แซลมอนเหลือแค่นี้ละ ส่วนเปานู้นหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนนี้คือคนชิม อ่ะลองชิมนี่พี่นพอ่ะเดี๋ยวให้พี่นพลเป็นคนชิมให้ดูนะครับ
นี่เนื้อเนื้อแดงๆนะ
เนื้อวากิวซูชิวากิวใช่ไหม
เนื้อสด
อ่าเนื้อสดเนื้อสด
ระวังแก้วนะ เอาไว้ทางนู้นเด็ก
แล้วไว้ขวา
มันจะโดนแขน
เป็นไง เป็นไงรสชาติ
แซ่บ
แซ่บโอเค
หอยนางรม
หอยหอยนางรมอะไรไม่รู้
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ มา
ซอสอะไรสักอย่างอยู่แหละจำไม่ได้แล้ว อืมเป็นไง
อืม อร่อย ข้าวนิดๆ <laughs> เมนูต่อไปครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิล พร้อมกับ ขนมปัง โอเคไหม
โอเค อร่อยกว่า
โอเค อร่อย อร่อย
อร่อย
อ่ากินได้ กินได้ เมนูต่อไป ผัดไทยกุ้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็ซีซ่า สลัด
Come to the table, Taste the wise. Fill your plate. No need to disguise. Lessons served fresh. Knowledge on display. Pick what you want. Feast on what they say. At the Wisdom Buffet. Take what you need. No cost today. Just learn and feed. Stories from ages. Wisdom's delight. Old and young, all share tonight. At the Wisdom Buffet. Take what you need. No cost today. Just learn and feed. Stories from ages. Wisdom's delight. Old and young, all share tonight. Paths laid before you, choices to taste. Each bite a step, no wisdom to waste. At the Wisdom Buffet, take what you need. No cost today. Just learn and feed. At the Wisdom Buffet, take what you need. No cost today. Just learn and feed. Paths laid before you, choices to taste. Each bite a step, no wisdom to waste. Paths laid before you, choices to taste. Each bite a step, no wisdom to waste. Come to the table, here's the wise. Fill your plate, no need to disguise. Lessons served fresh, knowledge on display. Pick what you want, feast on what they say. At the Wisdom buffet. Take what you need, no cost today. Just learn and feed. Stories from ages, wisdom's delight. Old and young, all share tonight. Just learn and feed. Stories from ages, wisdom's delight. Old and young, all share tonight. Paths laid before you, choices to taste. Each bite a step, no wisdom to waste. Just love and feed. Paths laid before you, choices to taste. Each bite a step, no wisdom to waste. Just learn and feed.
เมนูต่อไป ผัดไทยกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็ซีซ่าสลัด